เอียงไปไรสมา เอชบลุกโต เอสมาคตกเต ภาษาเทพเขาว่า เอสมาคลมาลอย อิงจังเรากินข้าวแรงแล้วไป เล่นผู้เดียวเนี่ยเป็นยัง ครับสวัสดีสวีดัสครับ มาอีกแล้วครับผม คนเก่าคนเดิมสวัสดีเฮียนะครับโดนแล้วบไดลิน มื่อนี้บินเดียวครับ มาเชือดนิ่มๆให้ทุกท่านได้ชม โอ้ การเก็บปืนไม่เป็นธรรมดาเด้ ลงมอง ยังก็ล่ะ แซวเส้นทอง <laughs> บินเดียวอุ้ยไผลงน้ำย่านเขาเจ้าย่านบ่วะ มันเล่นออกข้างนอก ท่านบ่นี่ เสียดายเด้ อืม ห่วยบุลุยมันโมเมนเลย นี่ ดักหลังคนเดียว วับหลอก นี่ ดินแตกดินแตนเอ้ย แล้วก็ต้องมีครับ ยิงจนดินแตก เอาหวังเลย โอ้ my god ไป ร้อยสามสิบนัด น่าจะรอดวะ เอารถครับเอารถเขาวงดีกว่า go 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 วงมาแล้วเราก็ต้องเข้าวง โอ้ย เสียเปรียบเทนอบัสเอ้ย นี่ใช่หรอ แลนเขาเฮี้ยนก่อนเลยครับหน้าที่นี้ เสียเปรียบหลาย ได้ยินเสียงอยู่ถึงสะพาน นั่นแหละ เอาก่อนละหลูดก่อนละ งานนี้ว่าจะได้ อยู่กลางกาบสมรภูมิเฮ้ย ตัวมาทางนี้ เขาแจไปก่อน หนีอยู่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งครับเปลี่ยนตำแหน่ง ปิดหลังไว้ด้วยสโมกครับผม นาทีนี้ ลอยบ่เนี่ย แนมบ่เห็น เสียเปรียบครับเพราะว่าอยู่ใต้ ทีนี้เขาจะขึ้นไปเทิงๆแน่ โอ้แม่น อ่าคือเสียเปรียบแท้ เสียเปรียบแท้ เหลือแปดตู้ ตายเลย ข้างบน ขับรถหนีดีกว่า บือเด้อบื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 อเอ้ยไอ้หมอนี่มาแล้วเอามารถไปเหยียบมาแล้วเอ้ยตายคอหลอกเลยมันเนี่ย เอ้ย เสียใจน้ำเด้อเท้าเด้อ เอ้ยรถติด แอร์ดรอปลงฝุ่นวงจบฝุ่นแน่นอน ฉะนั้นฮะกัดแลนว่าเพครับไปน้องโอ้ ลูกปืนคือเหลือหน่อยแท้ บรอดได้นี่ เอาวะ เอาอยู่ในวงอยู่ เช็คหลังเช็คหน้า สามหนึ่งรอ อ่าเห็นตัวแล้ว ยาก มันน่าจะฉีกออกอะ อยู่ในบ้าน ร้อยบ่ เอ้ยพาสโมกไปที่
Victory belongs to us.
สนาสนาพี่น้องนี่ กินของผมเขียนเขียน <laughs> เป็นจังได้ก็ฝากไว้ได้ครับด้วยคลิปมาเรียเทียเทียครับผม ไปแล้ว